กลัวไหมว่าเปิดมาแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จ ตอบเลยค่ะว่ากลัวมาก ช่วงแรก ๆ ตอนนั้นเราได้ลูกค้าแค่คนเดียว สาม เดือนไม่มีเงินเข้ามาเลย น้องๆ เขาก็ยังไม่เชื่อมั่นในตัวเรา ตอนนั้นน่ะเราคิดเลยว่าเราจะสู้ต่อหรือกลับไปสมัครงานเป็นลูกจ้างเหมือนเดิม เราสู้วันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา วันที่เราประสบความสำเร็จค่ะ
การเปิดธุรกิจให้ประสบความสำเร็จไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ โดยเฉพาะการเปิดธุรกิจในต่างประเทศ ซึ่งจะต้องเจอปัญหาหลากหลายด้านทีเดียว ทั้งเรื่องของความแข่งขันสูง แล้วก็ปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่ท้าทายเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปพบกับบริษัทเอเจนต์แห่งหนึ่งที่อยู่ในย่านเวิลด์สแควร์แล้วก็มีเจ้าของเป็นคนไทย ซึ่งบริษัทแห่งนี้รับทำทั้งวีซ่านักเรียน วีซ่าท่องเที่ยว และวีซ่าอื่น ๆ ค่ะ บริษัทนี้มีชื่อว่า Bright Future Education and Travel Agency
ทำไมถึงใช้ชื่อบริษัทว่า Bright Future Education and Travel Agency นะคะคำว่า Bright ก็คือแสงสว่าง Future คืออนาคต คืออยากให้น้องๆที่มาใช้บริการของเรามีอนาคตที่สดใสเหมือนกับชื่อแบรนด์ของเราค่ะ
และตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตึกของบริษัท Bright Future Education and Travel Agency ค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเขามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วความเป็นมาของบริษัทเนี้ยเป็นยังไงบ้าง อยากรู้ตามมาดิ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่อาฟนิโรบลบุญยัง เป็น director ของบริษัท Bright Future Education and Travel Agency โดยหน้าที่ของพี่เลยคือเราจะให้บริการให้คำแนะนำการศึกษาเรียนต่อต่างประเทศ โดยเราจะเน้นที่ประเทศออสเตรเลียเป็นหลัก แล้วพี่อาฟก็จะประจำอยู่ที่สาขาซิดนีย์ โดยพี่จะดูแลน้องๆ คนไทยที่กำลังจะเดินทางเข้ามาหรืออยู่ในประเทศออสเตรเลียอยู่แล้วค่ะ จุดเริ่มต้นของการเปิดบริษัทนี้นะคะ คือหลังจากที่อาร์เรียนจบที่ประเทศไทย แล้วเราก็มีpassion ว่าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เราอยากจะไปศึกษาต่อที่ประเทศออสเตรเลีย ตอนนั้นมีpassion ว่าอยากจะทำงานทางด้าน ไอ ที หลังจากที่มาเราก็มาเรียนสาย ไอ ที อยู่ประมาณ สอง ปี แล้วเราก็ได้เข้าไปทำงานที่บริษัท ไอ ที แห่งหนึ่ง ก็รู้สึกว่าอยากจะลองเปลี่ยนสายงานดูอาฟก็เลยตัดสินใจไปสมัครงานที่บริษัททางด้านกฎหมายแล้วก็การศึกษาต่อต่างประเทศค่ะ ณ ตอนนั้นที่ได้เริ่มเข้ามาทำงาน เราก็รู้สึกว่ากฎหมายวีซ่าการเรียนต่อทางด้าน education ต่างๆ ในประเทศออสเตรเลียค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็มีความท้าทาย ทุกๆ ครั้งที่เราได้ตอบในสิ่งที่เราค้นหาอยู่ เรารู้สึกว่าเราสนุกกับมันแล้วเรามีความสุขอาฟก็เลยเกิดความหลงใหลในเรื่องของการให้คำปรึกษาทางด้านการเรียนต่อต่างประเทศ แล้วเราก็รู้สึกว่าทุกครั้งที่เราช่วยเหลือเด็กๆ ที่เขามีปัญหา หรือเขาสนใจอยากจะเรียนคอร์สนั้นคอร์สนี้แล้วเราหา solution ให้เด็กได้ เรารู้สึกว่าเรา happy ที่เราได้ช่วยเหลือเขา หลังจากทำงานกับบริษัทด้าน Migration Lawyer และ Education Consultant มาสักระยะหนึ่ง เราอยากจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง เรารู้สึกว่าเราพร้อมละที่จะเริ่มสร้างธุรกิจตรงนี้ขึ้นมาอัฟก็ตัดสินใจลาออกจากบริษัท แล้วก็มาเริ่มต้นเปิดธุรกิจด้วยตัวเองค่ะ บริษัทของเราเปิดมาเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ระยะเวลารวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณ สอง ปีกว่าค่ะ ช่วงเริ่มต้นในการทำธุรกิจนี้เป็นยังไงบ้าง ตอบได้เลยค่ะว่าช่วงแรกๆจำได้เลยว่าเราเปิดธุรกิจนะตอนนั้น เดือนหนึ่งเราได้ลูกค้าแค่คนเดียว แล้วเราใช้เวลาอย่างนั้นมาประมาณ สองถึงสาม เดือน เรามีแต่รายจ่าย ซึ่งเราจะไม่มีรายรับเข้ามาเลย อย่างบริษัทเอเจนต์ของเราอะค่ะ เราได้รับรายได้เข้ามาจากทางคอมมิชชั่นของทางโรงเรียน นั่นหมายความว่ากว่าเราจะได้คอมมิชชั่นจากทางโรงเรียน มันก็ใช้ระยะเวลาเกือบ สาม เดือน หรือไม่ก็ต้องรอจนกว่าวีซ่าของน้องๆจะผ่าน เราจะมีรายจ่ายทั้งค่าออฟฟิศพนักงาน ซึ่งทุกอย่างมันคือรายจ่ายหมดเลย การตลาดช่วงแรกๆ เวลาเราโปรโมทอะค่ะ น้องๆเขาก็ยังไม่เชื่อมั่นในตัวเรา อุปสรรคมากจริงๆ สาม เดือนอย่างที่บอกก็คือไม่มีเงิน passive income เข้ามาเลย ซึ่งตอนนั้นน่ะเราคิดเลยว่าเราจะทำยังไงต่อดี เราจะสู้ต่อหรือว่าเราจะถอยแล้วก็กลับไปสมัครงานเป็นลูกจ้างเหมือนเดิม แต่วันที่เราตัดสินใจเปิดเราบอกกับตัวเองว่าเราสามารถที่จะสู้มันได้ เราจะผ่านมันไปได้ แล้วเราก็อดทนกัดฟันสู้ตลอดมา โดยที่ต่อให้ณตอนนั้นเราจะเสียน้ำตา เราจะอยู่ในสภาวะที่เรากลัวมากๆ แต่เราก็ยังมีความหวังว่าวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเรา และวันนั้นก็คือวันที่เราจะต้องประสบความสำเร็จค่ะ ปัญหาและอุปสรรคที่เจอหลักๆของเราเลยก็คือ หนึ่ง หาลูกค้าไม่ได้ตามเป้าหมาย เนื่องจากมีเอเจนต์ที่หลากหลายที่น้องๆสามารถเลือกได้ในเรื่องของ rate ราคาค่าบริการ ส่วนลดและค่าเทอมต่างๆ เราเป็นเอเจนต์ใหม่ เราจะ offer ส่วนลดต่างๆ เหมือนกับเอเจนต์ที่เขาเปิดมานาน ยี่สิบสามสิบ ปี เราจะทำไม่ได้ เพราะว่าเรายังมีต้นทุนต่างๆ ที่เรายังจะต้องจ่ายอยู่ เราเลยมองว่าจุดเนี้ยเป็นอุปสรรคหลักเหมือนกัน และอุปสรรคที่สองคือในเรื่องของกฎต่างๆของวีซ่าประเทศออสเตรเลียเปลี่ยนค่อนข้างบ่อย นั่นหมายความว่าเอเจนต์จะต้องมีการศึกษาหาข้อมูลและพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดพัฒนาหรือหาข้อมูลเราจะตามไม่ทันในเรื่องของกฎต่างๆ เด็กนักเรียนสมัยนี้เขาสามารถ search หาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยตนเอง เอเจนต์จะต้องมีความรู้ที่มากกว่าและที่ลึกจริงๆ เราถึงจะสามารถ support และช่วยเหลือเขาได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคใหญ่โตที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ เราก็ค่อยๆแก้ปัญหาทีละช่องทาง เช่นเราขายไม่ได้ เราอาจจะต้องมาดูว่าเพราะอะไรเราไปไม่ถูกกลุ่มเป้าหมายหรือเปล่า ดังนั้นเราก็ต้องมองในส่วนของ strategy ของเราว่าโอเค ตรงไหน point ไหนที่เราต้องการ และในเรื่องของกฎหมายทางเราก็จะมีการพัฒนาเป็นประจำทุกครั้งเราจะมีการ training ในเรื่องของกฎหมายของการเปลี่ยนแปลง มีการ train ในเรื่องของคอร์สเรียนต่างๆ ที่มีการเปลี่ยนแปลง ใบเสนอราคาจากทางโรงเรียนหรือโปรโมชั่นต่างๆ อันนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่เอเจนต์จะต้องอัปเดตอยู่ตลอดเวลา กลัวไหมว่าเปิดมาแล้วจะไม่ประสบความสำเร็จตอบเลยค่ะว่ากลัวมาก แต่ว่าเราได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำธุรกิจนี้ต่อให้เราจะท้อจะเหนื่อยอ่อนแอแค่ไหน เรายังเชื่อมั่นเราจะผ่านมันไปได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำในอาชีพที่เราชอบอัพเชื่อว่ายังไงเราก็จะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ
บริษัท Bright Future Education and Travel Agency ผ่านมรสุมมามากมาย ตอนเริ่มแรกเนี่ยมีลูกค้าเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะคะ แทบจะไม่มีเงินไหลเข้าบริษัทเลย แต่ด้วยความรักและหลงใหลในธุรกิจแบบนี้ บวกกับความอดทนที่เขามีจึงทำให้ผ่านตรงนี้มาได้ และทำให้บริษัทมีลูกค้ามากขึ้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จุดเด่นของบริษัทนี้คืออะไร ตอบได้เลยว่าจุดเด่นของเราก็คือเรามีหลายสาขาที่ให้บริการน้องๆนะคะ ตั้งแต่สาขาหลักของเราก็จะอยู่ที่ซิดนีย์อยู่ที่ตึกนี้ที่เราทำการถ่ายทำอยู่ แล้วก็จะมีอยู่ที่ประเทศไทยอีก สาม สาขา นั่นก็คือที่กรุงเทพตึกจามจุรี แล้วก็เชียงใหม่อยู่แถวแถวมช แล้วก็จะมีอยู่ที่จังหวัดพะเยา ซึ่งนั่นหมายความว่าน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนที่ประเทศออสเตรเลีย สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่เอเจนต์ของเราจากทางประเทศไทยได้เลย นอกจากนั้นเราก็ยังทำวีซ่าประเทศอื่นๆด้วย อย่างเช่นประเทศแคนาดา นิวซีแลนด์ อังกฤษ สหรัฐอเมริกา เราทำประเทศอื่นๆด้วยเช่นกัน จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเรามีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าให้บริการที่ตรงไปตรงมา ถ้าลูกค้าติดต่อเข้ามาแล้วมีความเสี่ยง เราประเมินแล้วก็จะแจ้งให้ลูกค้าทราบทันทีว่าลูกค้าสามารถรับความเสี่ยงได้หรือเปล่า ถ้าลูกค้ารับความเสี่ยงได้ เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกค้า แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้ามองว่าหนูติดต่อพี่เอเจนต์แล้วหนูอยากจะให้พี่การันตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางเราไม่ได้เป็นเอเจนต์ที่ขายฝัน ดังนั้นเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าแน่นอนลูกค้าจะผ่าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ต้องอยู่ที่คุณสมบัติของตัวนักเรียนด้วยเช่นกัน แล้วอีกหนึ่งประการเลยก็คือเราเล็งเห็นถึงผลประโยชน์ของลูกค้าเป็นหลัก และนอกจากนี้เราก็มี partner ที่เป็น migration lawyer ด้วยเหมือนกัน กรณีในอนาคตน้องๆอยากจะยื่นขอวีซ่าประเภทอื่นๆ เราก็มี partner ที่เป็น migration คอย support คอยช่วยเหลือน้องๆ สิ่งที่สนุกสำหรับการเปิดบริษัทนี้ แล้วก็บทเรียนที่ได้รับจากการเปิดบริษัทนี้คืออะไร สิ่งที่สนุกเลยนั่นก็คือความท้าทายค่ะ เราจะท้าทายอยู่ตลอดเวลา เพราะว่างานของเราต่อให้เรายื่นวีซ่าไปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าน้องๆจะได้วีซ่าเลย ความสำเร็จของเราก็คือการที่น้องๆได้วีซ่า นั่นก็คือความท้าทายอย่างหนึ่งเลย ซึ่งเราต้องทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวันเพื่อที่ให้ลูกค้าของเราได้รับวีซ่า สิ่งที่สนุกอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่น้องๆนักเรียนได้เรียนแล้วประสบความสำเร็จน้องๆได้ในสิ่งที่น้องๆต้องการ อันนั้นแหละเรารู้สึกว่าเรา complete กับความท้าทายของเราที่เราได้ช่วยเหลือเขา เรา happy กับสิ่งนั้นมากๆ
Don't all the time I'm letting go.
อยากจะแนะนำให้คนที่อยากจะเปิดธุรกิจในออสเตรเลียมีอะไรบ้าง อันดับแรกความพร้อมและความรู้ เพราะว่าสิ่งที่เราขาดเราไม่มีproduct สินค้าออกมาโชว์ว่าเราจะขายอะไร สิ่งที่เอเจนต์ขายคือความรู้ทั้งนั้นเลย แล้วก็ความน่าเชื่อถือ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีใจรักในการให้บริการ และมีใจรักที่ช่วยเหลือคน มี mindset ที่ดี มี attitude ที่ดี เพราะว่าน้องๆที่เข้ามาหาเราทุกคนจะเป็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการคำปรึกษา
ใครที่กำลังมองหาเอเจนซี่รับทำวีซ่าออสเตรเลียแบบจริงใจไม่ขายฝันนะคะ Bright Future Education and Travel Agency เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด และเขารับปรึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ พนักงานและเจ้าของน่ารักอัธยาศัยดี และให้บริการลูกค้าเปรียบเสมือนเป็นคนในครอบครัวเลยทีเดียวค่ะ
Don't all the time I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive. I think you know. We're getting down, we're getting low. Don't all the time I'm letting go. I wanna find someone to love. I feel alive. I think you know. We're getting down, we're getting low.